กลับเข้าสู่รายการข่าว5หน้า1รายการข่าวภาคเช้าของคุณนะคะสำหรับคุณผู้ฟังทาง FM 94.0 ยังมีเวลาติดตามรับฟังรายการข่าว5หน้า1ของเราได้นะคะจนถึงเวลาประมาณ 7 นาฬิกานะคะอย่างที่บอกไว้นะคะว่าเช้าวันนี้โต๊ะข่าวบก.ของเราจะมาพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแบบบูรณาการนะคะโดยในวันนี้นะคะซึ่งก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ปราโมทไม้กลัดนะคะอดีตอธิบดีกรมชลประทานจะมาพูดคุยถึงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำภายในรายการของเรานะคะซึ่งอาจารย์ปราโมทนั้นนะคะเคยได้ใกล้ชิดนะคะแล้วก็ปฏิบัติ ใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งมีการร่วมประชุมวางแผนป้องกันและรับมือน้ำท่วมกับอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลด้วยนะคะก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็มีการน้อมนำกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในการบริหารจัดการน้ำนะคะซึ่งอาจารย์ปราโมทไม้กลัดนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเรียกขานว่าช่างปราโมทซึ่งวันนี้อาจารย์ปราโมทก็จะมาพูดถึงแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการบริหารจัดการน้ำนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแบบบูรณาการและยั่งยืนซึ่งเราจะส่งต่อไปที่โต๊ะข่าวบก.นะคะตอนนี้มากัน2หนุ่มก่อนนะคะทักทายทั้งสองคนก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับทั้งสองท่านครับ
เช้าวันนี้มากัน2หนุ่มก่อนนะคะ
น้ำท่วมก็ร่อยหรอฮะแต่ว่าเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา
ใช่ค่ะเดี๋ยวมากันพร้อมเพรียงน้ำท่วมหนักแบบนี้ประชาชนทุกๆคนนะคะก็กังวลใจว่าแบบนี้เนี่ยจะมีการแก้ไขปัญหาแบบบูรณาการแบบระยะยาวอย่างไรเพื่อไม่ให้ปีหน้าปีต่อๆไปต้องเจอกับปัญหาแบบนี้อีกนะคะ
ครับ
ครับในวันนี้เราก็จะได้มาพูดคุยกับอาจารย์ปราโมทไม้กลัดด้วยนะครับถึงแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งพระราชทานเอาไว้ในปี 2538 ด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะส่งต่อไปที่โต๊ะข่าวบก.เลยนะคะช่วงนี้ดิฉันเข็มมาสอนดูข่าวและทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงของโต๊ะข่าวบก.ข่าว5หน้า1นะครับบรรณาธิการประจำโต๊ะของเราในวันนี้นะครับคุณวรวิทย์ศรีอนันต์รักษาหรือพี่หยงนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่หยงครับไม่ได้หมายความว่าเรามาแค่2หนุ่ม
ครับ
นะครับเพราะเดี๋ยวคุณชลรัศมีก็กำลังจะตามมานะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับอาจารย์ปราโมทไม้กลัดนะครับพี่หยงครับ
ครับ ครับ
เมื่อวานเราจะพบว่า 2-3 วันที่ผ่านมามีเรื่องของปัญหาครับชุมชนและชาวบ้านมีการทำลายผนังกั้นน้ำ
ใช่ใช่ฮะตอนนี้เนี่ยปัญหาของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยได้เคลื่อนมาถึงกรุงเทพมหานครแล้ว
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นบทสุดท้ายของ ตำนานน้ำท่วม
ปี54นี้
ปี54นี้นะครับแต่ว่าตอนจะจบของตำนานเนี่ยเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากเพราะว่าพอน้ำเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีประชากรแน่นหนา
ครับ
นะครับแล้วก็วิถีชีวิตเนี่ยแตกต่างจากคนชนบท ฉะนั้นเนี่ยพอน้ำมาปั๊บเนี่ยคนกรุงเทพเนี่ยเจอน้ำไม่ได้ ก็จะทะเลาะกัน
เหมือนเราไม่คุ้นเคยกับน้ำท่วมนะฮะ
นะฮะ เมื่อวาน ใช่เมื่อวานนี้ผมไปถนน นิมิตรใหม่นะครับพอดีจะไปช่วยน้องสาวนะที่น้ำกำลังจะท่วมนะฮะ
ครับ
ก็ต้องอ้อมรถไปปรากฏว่าชาวบ้านก็ทะเลาะกัน ก็ทะเลาะกันตรงคลองสามวาเปิดประตูแม่น้ำไม่เปิดเมื่อคืนก็มีอีกนะครับทุ่งสองห้องกับ
ครับ
เทศบาลนนทบุรี
ครับ
นะเมื่อวานนี้ได้ข่าวว่าถึงก็ต้องใช้ปืนใช้มีดกันเกือบนะเกือบจะปะทะกัน
ครับ ครับ
นะฮะคนฝั่งเทศบาล นครนนทบุรีเนี่ยไม่อยากให้เปิดน้ำเข้ามาเพราะว่าจะท่วมซอยสามัคคีหรืออะไรประมาณเนี้ยทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยตรงนี้นะจะเป็นปัญหาใหญ่กว่า ปัญหาที่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรถ้าน้ำท่วมเนี่ยมันก็แค่เดือดร้อน
ครับ
นะฮะรำคาญอะไรแค่นั้นเองนะฮะ
แต่นี่เป็นปัญหาความร้าวฉานคนในชุมชนด้วย
ร้าวฉานจะตีรันฟันแทงกันเนี่ยนะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะฮะดร.ครับ
ครับ
นะฮะ จะอยากรัฐบาลเนี่ยจะต้องดูแลนะฮะดูแลพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ย แตกต่างกว่าพื้นที่ในชนบทนะครับไม่งั้นเนี่ย
ครับ
อาจจะมีเลือดตกยางออกหรือมีคดีอะไรตามมาอีกเยอะแยะหมดเนี่ย
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันต้องทำกันให้ดี
ครับ
นะฮะ แล้วก็ผมคิดว่าสถานการณ์อย่างเงี้ยจะเป็นอีกหลายวัน นะฮะเป็นอีกหลายวันเป็นไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าน้ำเนี่ยจะแห้ง
ครับ ครับ ครับ
นะแล้วตอนนี้น้ำกรุงเทพเนี่ยมาเนี่ยไม่ใช่มาใสๆนะมาแล้วมันเน่า
ขุ่นไปแล้วนะไม่ใช่แค่ขุ่นด้วยซ้ำ
นอนมันก็เหม็น ครับนะฮะ ผู้สื่อข่าวหลายคนนะฮะสื่ออย่างพวกเราหลายคนก็น้ำท่วมกันเยอะแยะนะฮะครึ่งครึ่งต่อครึ่งเลย
ครับ ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าแหละครับคุณวรวิทย์
ครับน้อยคนที่จะไม่โดนนะครับอย่างสำนักงานของผมที่เดลินิวก็ทราบว่าน้ำมาโบกมือ
ครับ
bye bye ไม่ใช่ bye bye มาฮัลโหลแล้ว
ฮัลโหลแล้วมาฮัลโหลแล้วนะครับเอาละครับ
เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เราก็ต้องแก้กันไป
ครับคุณวรวิทย์ครับอีกนิดนึงครับก็คือว่าบางคนก็บอกเอ๊ะการเปิดประตูระบายน้ำเนี่ยนะครับเป็นการเปิดประตูที่เป็นไปตามยุทธศาสตร์ที่วางเอาไว้หรือว่าเป็นไปตามแรงกดดันของชุมชนครับคุณวรวิทย์ตรงนี้สั้นๆก่อนที่เราจะเข้าประเด็นหลักกัน
ครับก็เป็นเรื่องของชุมชนนะฮะตอนนี้เพราะว่ามันคนจะตีกันนะก็เลยยอมเปิดนะฮะ
ครับ
ก็มีส่วนมาก
ครับเอาละครับในช่วงนี้นะครับก็อย่างที่ตอนต้นนะครับทางคุณเขมสรได้บอกไปนะครับว่า เมื่อวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้มีการนำเอา พระกระแสพระราชดำรัสนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งได้พระราชทานแนวทางเอาไว้นะครับในการป้องกันน้ำท่วมในปี 2538 มาเปิดนะครับผมเชื่อว่าคนในโลกออนไลน์หลายๆคนนะครับรวมถึงพระสงฆ์นิกรหลายๆคนคงจะได้ดูคลิปนั้นนะครับคุณทิพย์ครับ นะครับซึ่งก็บอกในปี
ค่ะนะคะ
2538 ครับคุณทิพย์นึกบอกว่าคนไทยได้ประสบกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ด้วย
ครับ
ใช่แล้วค่ะเป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะที่ประเทศไทยนั้นเจอกับปัญหาน้ำท่วมนะคะแล้วก็มีฝนตกหนักค่ะจนกระทั่งวันที่ 18 กันยายน 2538 นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะทรงบัญชาการในการแก้ปัญหาน้ำท่วมด้วยพระองค์เองพร้อมทั้งนะคะเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรมชลประทานข้าราชการนะคะแล้วก็นักวิชาการเกี่ยวกับน้ำด้วยนะคะซึ่งวันนี้หนึ่งในนั้นมานั่งพูดคุยกับเรานะคะจะได้เล่าให้เราฟังด้วยนะคะอาจารย์ปราโมทย์ไม้กลัดสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดี
คะ
สวัสดีครับ
ครับ เห็นก็บอกว่าในคลิปนั้นพระเจ้าอยู่หัวทรงเรียกอาจารย์ปราโมทว่าช่างปราโมท นะครับ <laughs> ก็มีใจความสำคัญหลากหลายใจความนะครับซึ่งส่วนที่หนึ่งครับพระองค์ได้ทรงมีพระราชดำริในเรื่องของ
ค่ะ
floodway นะครับตอนนี้เราเชิญท่านผู้ชมชมนะครับว่าสิ่งที่พระองค์ได้พระราชทานแนวทางนั้นไว้เป็นอย่างไรครับ
ครับ อันนี้เป็น อันดับแรกที่จะต้องสูบน้ำให้แห้งทีเดียว ชายทะเลนี่ให้แห้งแห้งผักเท่าที่ทำได้ แล้วก็ ต่อไปก็มีเครื่องอย่างที่ว่ามีเครื่อง เร่งน้ำ เร่งน้ำโดยเฉพาะเร่งน้ำใกล้ คันกั้นน้ำที่จะเข้า พระนครเข้า ด้านในคลองแสนแสบ คลองแสนแสบคลอง ลาดพร้าวคลองแสนแสบคลอง ประเวศ คลอง บางนาคลองสำโรงนี่คลองพวกนี้ ต้องไม่ควรจะรับน้ำจากที่ลงมาจากอยุธยา ถ้าน้ำ รับเฉพาะในเขตพระนคร ทางกทม.สามารถที่จะต่อสู้ได้แล้ว ที่ที่มีอยู่ตรงนี้ต้องให้ทราบว่า ในสมัยเก่านี้ ท่าน ทั้งหลายก็ หลายคนก็ทราบแล้ว สมัยรัชกาลที่5ที่6ท่านเวนคืนเอาไว้ ท่านสงวนเอาไว้ เป็นของรัฐ แล้วก็คนที่ไปอยู่ในนี้ผิดกฎหมายทั้งนั้น คนที่เข้าไปอยู่ก็ผิดกฎหมายชาวบ้านที่ไปอยู่ผิดกฎหมาย รวมทั้งคนที่ไปซื้อจากชาวบ้าน ก็ผิดกฎหมาย ฉะนั้นการที่จะไปขุดรูจะไปทำ โครงการสาธารณะนี้ไม่ผิดกฎหมาย ทำเพื่อที่จะป้องกันเพราะว่า ปีที่แล้วก็เกิดปี ก่อนก่อนก็เกิดปีหน้าก็จะเกิดอีก ต้องทำโครงการ floodway เนี่ย ขอโทษต้องพูดภาษาฝรั่ง แล้วไม่มีใครกล้าไปอยู่ในนั้น ตอนนี้ถ้าใครกล้ามาอยู่ในนี้แล้ว floodway มันผ่านไปก็ สวดกรวดน้ำให้เขา คือว่า ต้องเรียกหาว่าใจร้ายก็ใจร้ายแต่ว่าจะป้องกันไม่ให้ มีความหายนะ
นะคะ
ครับพระราชดำรัสนั้นก็มีขึ้นนะครับ1วันหลังจากนั้นคือวันที่ 19 กันยายนของปี 2538 นะครับหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมประชุมในวันนั้นนะครับก็คือณเวลานั้นนะครับเป็นผู้ตรวจราชการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อาจารย์ปราโมทไม้กลัดนั่นเองนะครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับเริ่มต้นพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงพระราชทานแนวทางเรื่องของ floodway
ครับ
ปัจจุบันครับ floodway ที่พระองค์ท่านว่าถึงเนี่ยอยู่ตรงไหนของกรุงเทพมหานครครับ
กับ เดี๋ยวก็ ขออนุญาตชี้เลยนะครับว่า floodway อยู่บริเวณไหน ก็พูดกันง่ายๆขณะนี้ก็ปรากฏการณ์น้ำที่ท่วมตลิ่งที่มากที่สุดก็คือแถบอำเภอบางปะอินอำเภอบางน้อยเชียงรากคลองใหญ่นี่แหละครับ floodway มาตามแนวนี้ครับก็อ้อมมาท้ายคลองรังสิตมาทางด้านฝั่งปริมณฑล ด้านตะวันออกของกรุงเทพมหานคร แต่จะพูดกันแล้วคือมีนบุรีหนองจอกลาดกระบังลงมาสู่บางพลีบางบ่อนะครับ floodway ที่พระองค์ท่านรับสั่งใจความ ปีพ.ศ. 2538 เป็นครั้งที่3นะ ครั้งแรกรับสั่งเมื่อปีพ.ศ.
ค่ะ
2523 สมัยนั้นพระองค์ท่านทรงเรียกว่า Green Belt
Green Belt นะครับ
ก็คงจะเข้าใจ เป็นพื้นที่ทำนาเป็นให้ผ่านมาพื้นที่นานี้ด้านตะวันออกของกรุงเทพมหานคร นะครับ และครั้งที่สองก็คือพ.ศ. 2533 ปีนั้นพระองค์ท่านรับสั่งว่า มันเป็นยังไงพื้นที่มันอยู่ยังอยู่ดีกันหรือเปล่า 2-3 กิโลเมตรความกว้างที่เป็นกรีเบลนะ ก็พระองค์ท่านตอนพ.ศ. 2533 ก็รับสั่งว่า คงจะมีสิ่งปลูกสร้างคงจะมีอะไรต่างๆเข้าไปเยอะแล้ว <laughs> นะก็รับสั่งว่าก็ อะไรว่าอยากจะให้ไปช่วยจัดการกันนะครับ ก็รับสั่งว่า ที่ดินก็คงจะเหลือจำนวนหนึ่งก็คงไม่ใช่กำหนดทั้งหมดว่าอยู่ในอย่างที่พ.ศ.
ค่ะ
2538 พระองค์ท่านรับสั่งถึง ต้นกำเนิดเลยนะครับต้นกำเนิดรัชกาลที่5รัชกาลที่6อันนี้ใช่ครับ ตามประวัติศาสตร์เนี่ยทางด้านเวลาน้ำไหลหลากท่วมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาล้นตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเขาจะมาทางนี้ฮะ เขาจะมาทางนี้ตอนนั้นกรุงเทพมหานครก็เป็นเมืองแล้วแต่มันยังไม่ใหญ่โต ที่อำเภอบางปะอิน อำเภอสามโคกอีกซีกหนึ่งนะฮะเชียงรากน้อยเชียงรากใหญ่เนี่ยเป็นที่ทามที่น้ำล้นตลิ่งจะเข้ามาก็มาทางด้านตะวันออกลงมาที่แถวคลองด่านคลองด่านก็คือปากคลองพระองค์เจ้าชายานุชิตเนี่ยด้านนั้น
ค่ะ
ถ้าจะดู สภาพ การเกษตรสภาพการเพาะปลูกสมัยพ.ศ. 2500 2465 66 หรือ 2470 จะเห็นว่ามันเป็นนาอะไรนาบริสุทธิ์เลย
ครับ
เป็น floodway เป็น floodway จริงๆนะครับแล้วพระองค์ท่านก็ตอนหลังในปีพ.ศ.
ค่ะ
2538 อย่างที่ปรากฏในวันที่เดือนกันยายนนะครับตอนนั้นเนี่ยน้ำใหญ่ยังไม่มาแต่มาแน่ มาแน่และสมเด็จพระศรีก็เสด็จสวรรคต
ค่ะ
พระองค์ท่านก็ทรงเรียกประชุมเนี่ยแบบนี้แหละครับเรียกประชุมเลยรับมือล่วงหน้าเลยนะครับ
ค่ะ
ก็มีท่านองค์มนตรีเยอะนั่งอยู่จำนวนมากและมีคณะผู้ปฏิบัติการอธิบดีกรมชลประทานผมเองก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นก็ไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงก็ต้องเข้ามาด้วย นะครับก็ได้ฟังรับสั่ง น้ำที่จะมาทั้งหลายแหล่เนี่ยองค์ท่านรับสั่งว่าต้องเบี่ยงไปทางด้านตะวันออก คือมันต้องท่วมทุ่งแน่
ค่ะ
เบี่ยงไปทางด้านตะวันออกพ.ศ. 2538 การเบี่ยงไปนี่ทำได้ง่ายกว่าปีนี้มากแต่พูดกันแล้วมันเป็นอย่างนั้น
เพราะอะไรคะอาจารย์คะ
อ๋อก็สมัยนั้นนะถึงแม้จะมีชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไ
ค่ะ
ไม่หนาแน่นเท่านี้
ม่เป็นพื้นที่หมู่บ้านจัดสรรไม่เป็น
ค่ะ
ครับ
พื้นที่อะไรที่มากมายถึงขนาดนี้
ตอนนี้ ค่ะ
แต่ในแนวทางที่พระองค์ท่านรับสั่งเนี่ยสมควรจะหยิบมานะครับว่าถึงยังไงยังไงนี่แหละครับสีฟ้าเนี่ยน้ำเท่านั้นแหละครับอยู่ก็ไม่ได้เป็นสุขนะ ไม่รู้ปีหน้าปีอะไรต่อไปจะเป็นไงกันอีก น้ำมากแบบปีพ.ศ. 2504 ถามว่าในอนาคตจะเกิดไหมเกิดแน่นะน้องๆปี54หรือพี่ๆปี54ไม่รู้ปีไหนก็ไม่รู้อนาคตเกิดแน่ถ้าเรายังขืนอยู่ในสภาพแบบนี้มาตั้งรับแบบนี้ที่ปกป้องไม่ให้เข้ามาพื้นที่เขตเศรษฐกิจชั้นเดียว
ค่ะ อย่างนี้
ต่อไปจะทำไม่ได้และทำยากมาก
ในมุมมองของอาจารย์ก็มองว่า floodway ก็ควรจะกลับมาเป็น floodway เหมือนเดิมไหมคะ
ครับ คือ ครับใช่ มีความจำเป็นครับผมมองดูแล้วถ้าเราจะจัดการนี่เราเรียกจัดการปัญหาน้ำมากไม่ใช่สู้หรือป้องกันปัญหาน้ำมากนะจัดการ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราจะเห็นว่ามันล้นตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยามาตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ
เรื่อยมาเรื่อยมาแล้วมาสู่ ที่ราบลุ่ม ตอนล่าง ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างแน่นอนไปมาน้ำที่เข้ามาอย่างเนี้ยเข้ามาตามธรรมชาติเนี่ยเขาบรรจุอยู่ในแม่น้ำไม่พอ เขาสูงกว่าตลิ่งเขาก็บ่าตลิ่งไปทั้งซ้ายทั้งขวา เพราะฉะนั้นในหลักการต้องทำฝัดเว เพื่อให้น้ำมันได้ไป
ทีนี้ floodway ของเรายังมีอยู่นะครับอาจารย์
ค่ะ
เพราะตอนนี้คนก็เข้าไปอยู่เต็มแล้วครับอาจารย์
ที่น้ำท่วมปี 2554 เนี่ย floodway หายไปไหนอาจารย์มัน
มันหายไปหมดด้วยความ
ถึงแบบวิ่งไม่เป็นที่เป็นทาง
ประเด็นแรกเนี่ยหายไปตั้งแต่พ.ศ. 2497 98 ก่อนพ.ศ. 2500มันหายไปเพราะมีการออกโฉนด
ครับ ครับ
หมดนะฮะพอออกโฉนดหมดสมัยนั้นยังไม่เป็นไรยังเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนา นะครับก็เป็นที่ทำนาทั่วไป
ค่ะ
ที่พอหลังมามีความเจริญมากขึ้นแล้วก็มีการเกิดการขายที่ดินการขยายไปชนิดที่เรียกว่า กำกับกันไม่ได้
กลายเป็นการก่อสร้างอาคารบ้าน
ครับ
เยอะแยะไปหมด
เรือนค่ะ
ครับ ครับอาจารย์ครับนอกจากนี้เนี่ยในคลิปถ้าเราได้ดูนะครับจะพบว่าพระองค์ได้ทรงวางแนวทางนะครับในการป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครด้วยการวางแผนป้องกันจากล่างขึ้นบนตรงนี้อยากให้อาจารย์อธิบายสักนิดครับแต่ว่าก่อนอื่นครับเราไปชมกันก่อนนะครับว่า พระกระแสรับสั่งณเวลานั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ยกระดับน้ำก็หมายความมาข้างบนเขาต้องท่วม ถึงบอกว่าให้ดู จากล่างขึ้นไปบน ไม่ใช่ลงไม่ใช่แก้ปัญหาบนมาลงมาล่าง เพราะแก้ปัญหาบนมาล่างข้างบนนี่ จะต้องเข็นน้ำให้ขึ้นสูง กว่าจะปล่อยลงมา มีประโยชน์อะไร ที่ออสเตรียจะมาทำ sea barrier เนี่ย sea barrier กรุงเทพก็ท่วมหมด เราท่วมไม่ใช่ท่วมธรรมดาท่วมน้ำสกปรก ต้องทำตรงข้าม คือคุณประเสริฐถูกพวกออสเตรียมัน ล้างสมองเลย ของเราไปบอกเขาแล้วว่าไม่ทำไม่ได้ แต่สำหรับเรื่องโครงการเจ้าพระยาอะไรต่างๆนี่ เรายังมีนั่นนะสงวนเอาไว้ก่อน ทำเดี๋ยวนี้ไม่ได้ แต่ว่าสำหรับอันนี้นึกถึงว่าจะกั้นสำหรับได้น้ำไหล ไอ้นี่ ใช้ภาษาฝรั่งมา จะต้องใช้ภาษาฝรั่งว่ามันซิลลี่ เพราะว่าเท่ากับส่งเสริมให้ น้ำท่วม เพื่ออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมข้างล่าง แต่ว่าเก็บน้ำมาเยอะทีเดียวนะแล้วถึงเวลาไอ้ข้างบนนี่มันมากแล้ว ยกทัพมาฟันไอ้ เขื่อนไอ้คันนี่แล้วมันก็ลงเทลงมาข้างล่างตรงนี้ก็สบายเลย ข้างบนนี่อาจจะแห้งลงไปแต่ข้างบนมันไม่แห้งเพราะมันมาจากข้างบนอีกที ตรงท้ายไม่มีใครแห้งเลยแต่นี่ถ้าทำอย่างนี้ให้แห้งข้างล่างนี่แล้วเอาลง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 ใครน้ำลงมาก็ลงไปลงไปเลย แล้วก็เราก็ใส่เครื่องสูบ เร่งน้ำมา จะไม่มีท่วม
นะคะแนวพระราชดำริที่บอกว่านะคะทำจากข้างล่างแก้ปัญหาจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนในเวลานั้นคงมีหลายคนที่ก็จะมีแนวคิดที่แตกต่างกันไปนะคะอาจารย์
ครับ
แนวทางทุกวันนี้ได้พิสูจน์แล้วไหมคะว่าแนวทางแก้ปัญหาจากล่างขึ้นบนนั้นถูกต้อง
ครับ ครับความหมายของพระองค์ท่านมีอย่างนี้ครับ คือแถบชายทะเลต่างๆเนี่ย
นี่อาจารย์ใช้แผนที่ประกอบก็ได้ฮะ
แถบชายทะเลต่างๆนะครับพระองค์ท่านก็ อย่างจะพูดด้านตะวัน ตกก็แล้วกันนะครับตะวันตกแถบชายทะเลต่างๆเนี่ย
ตอนตกนี่นะครับ
มันอยู่ภายใต้อิทธิพลของการหนุนสูงของน้ำทะเลเข้าไป พระองค์ท่านรับสั่งว่าจะทำยังไงถึงทำให้บริเวณตอนล่างเนี่ย ให้ใช้ ประโยชน์จากการขึ้นลงของน้ำทะเลให้เป็นประโยชน์ให้มากๆเอาน้ำทะเลลงให้เร่งระบายทางตอนล่างออกไป
ค่ะ
เวลาน้ำทะเลขึ้น จะต้องมีการควบคุมกักกั้นไม่ให้น้ำทะเลไปหนุนคือจะทำให้มีบริเวณตอนล่างเนี่ย น้ำพร่องตลอดเวลาน้ำข้างบนจะได้ลงมาแล้วก็ลงทะเลไปเป็นจังหวะจะโคนตามการขึ้นลงของน้ำทะเล นะครับ ทางด้านตะวันตกก็จึงเกิดเป็นแก้มลิงนะฮะ
ครับ